สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ สี่สี่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพ่ายแอสตันวิลล่า สองสาม นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามศูนย์ ซันเดอร์แลนด์ เอ เอฟ ซี ชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ คริสตัลพาเลซพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์สาม เบรนท์ฟอร์ดเสมอลีดส์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง เชลซีชนะเอฟเวอร์ตัน สองศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สองศูนย์ เบอร์ลี่พ่ายฟูแล่ม สองสาม อาร์เซนอลชนะวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์ส สองหนึ่ง สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบหก จ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลมี สามสิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นแมนซิตี้มี สามสิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นแอสตันวิลล่ามี สามสิบสาม คะแนน ที่ สี่ เป็นเชลซีมี ยี่สิบแปด คะแนน คริสตัลพาเลซที่ ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ หก ลิเวอร์พูลที่ เจ็ด ซันเดอร์แลนด์ เอ เอฟ ซี ที่ แปด สเปอร์ที่ สิบเอ็ด ดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนัดที่ สิบหก เออร์ลิง บราวน์ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบเจ็ด ประตู อีกอร์ทีอาโก เบรนท์ฟอร์ด สิบเอ็ด ประตู แดนนี่เวลเบก ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เจ็ด ประตู ชองฟิลิปมาเตตา คริสตัลพาเลซ เจ็ด ประตู ฟิลโฟเดน แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจ็ด ประตู อูโกอิกิติเก้ ลิเวอร์พูล เจ็ด ประตู อองตวนเซเมนโย เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ เจ็ด ประตู ไบรอัน เอมเบโม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หก ประตู ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบเจ็ด คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมทุ่มครึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเชลซี สี่ทุ่มตรง ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบซันเดอร์แลนด์ เอ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี บอร์นมัธพบเบอร์ลีย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด วูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์สพบเบรนท์ฟอร์ด คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมเที่ยงคืนครึ่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบลิเวอร์พูล คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมตีสาม ลีดส์ยูไนเต็ดพบคริสตัลพาเลซ เอฟเวอร์ตันพบอาร์เซนอล คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ห้าทุ่มครึ่ง แอสตันวิลล่าพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมตีสาม ฟูแล่มพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ